มีเม็ดด้วยเอาเม็ดออก ใช้มือนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ กะละมังใหญ่ใบใหญ่ หวานมากหวานฉ่ำแตงโมแช่เย็น ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กะละมังใหญ่ใบใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ประภานีมากินแตงโมนะคะ มากินแตงโมใส่ กะละมังใหญ่ใบใหญ่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช้มือนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ประภานีมากินแตงโมนะคะ มากินแตงโมใส่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ กินแบบไม่ค่อยจะหายใจ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ให้สังเกตดูว่าอร่อยแค่ไหน กะละมังใบใหญ่เลยนะคะ นี่ แตงโมสีแดงอร่อยนะคะ หวานฉ่ำเลยค่ะ ชิมเลยชิมเลยใช้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ หวานมากหวานฉ่ำแตงโมแช่เย็น ใช้มือนะคะ กะละมังใบใหญ่เลยนะคะ นี่ แตงโมสีแดงอร่อยนะคะ หวานฉ่ำเลยค่ะ ชิมเลยชิมเลยใช้ กะละมังใหญ่ใบใหญ่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ กะละมังใหญ่ใบใหญ่ กะละมังใบใหญ่เลยนะคะ นี่ แตงโมสีแดงอร่อยนะคะ หวานฉ่ำเลยค่ะ ชิมเลยชิมเลยใช้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ประภานีพามากินแตงโมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กะละมังใหญ่ใบใหญ่ ให้สังเกตดูว่าอร่อยแค่ไหน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ หวานมากหวานฉ่ำแตงโมแช่เย็น หวานมากหวานฉ่ำแตงโมแช่เย็น